คุณกำลังประสบปัญหานี้อยู่ใช่หรือไม่ เมื่อคุณนั้นเล่น Bedwar คุณนั้นก็แพ้รัวๆแล้วก็โดนด่ากลับมา
แพ้รัวๆแล้ว
จี จี Easy ในเวลาที่คุณแพ้
แพ้
และถ้าใช่ หรือจะไม่ใช่ก็ตาม เข้ากลุ่ม Discord Server นี้สิ กลุ่ม Discord Server แมวขี้เลือน แกงสเตอร์ เมื่อคุณเข้ามาที่กลุ่มแมวขี้เลือนแก๊งสเตอร์แล้วคุณนั้นก็จะได้เจอกับคนมากหน้าหลายตา และมีทักษะในการเล่น Bedwar ที่แตกต่างกันยังไงล่ะ โดยจะมีสายดังนี้ สายยืนโง่ๆอยู่ในทีมไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลยจนเตียงแตก สายตายขั้นสูง สายบุกไม่สนโลก สายไม่อัพ generator สายกันเตียงขั้นสูง สายยิงธนูอย่างกับใช้ aimbot สายฟาร์มของเวลเก้าเก้าสายเปย์ประจำทีมที่ไม่เคยเปย์เหี้ยอะไรเลย และแน่นอนว่าในอนาคตนั้นจะมีสายอื่นๆอีกมากมาย
ถ้าผมไม่ขี้เกียจเลยนะ
ในเวลาที่คุณนั้นเดือดร้อนบางทีคุณอาจจะแบบไปชวนสักคนหนึ่งในกลุ่มเนี่ยอะไรเงี้ยไปช่วยคุณเล่นอะไรประมาณเนี้ยเออแบบเป็นการสร้างเพื่อนไปแบบโดยปริยายเออฉาลาด ไอ คิว หนึ่งร้อยแปดสิบ Big Brain และเมื่อคุณเข้ากลุ่มแมวขี้เลื้อนแก๊งสเตอร์คุณจะได้รับยศที่มีชื่อว่ายศมนุษย์ แต่ถ้าเกิดคุณนั้นอยากจะได้ยศที่สูงกว่านี้ ก็ไปทำแบบฟอร์มซะไอเวนเขียนชื่อเป็นชื่อตัวเองใน Discord ซะไม่งั้นกูก็ไม่รู้ว่าใครแคปส่งมาทาง ดี เอ็ม ส่วนตัวได้ยิ่งดี แบบฟอร์มจะอยู่ที่ห้องกด และที่สำคัญเลย พวกมึงอย่าลืมอ่านกฎด้วย ไม่งั้นมึงโดนแบน ขอให้สนุกกับแมวขี้เลือน
แก๊งสเตอร์